สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมจะมีข่าวคราวอัปเดตเพิ่มเติมของอุ้ม Theerathon Bunmathan ที่ก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวเรื่องของการย้ายทีมมาให้ได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง โดยในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรู้สึกของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นของทีมโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยโก๋อุ้ม Theerathon ได้มีการออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก declare อนาคตของตนเองว่าเขาจะยังคงอยู่ที่โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสต่อไปในฤดูกาลหน้า ซึ่งหลังจากข้อความนี้ของ Theerathon ได้ถูกนำไปเผยแพร่ต่อไปในสื่อฟุตบอลชื่อดังของญี่ปุ่นอย่าง Soccer King แฟนฟุตบอลที่นั่นก็ได้มีความรู้สึกยินดีเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอยู่มากพอสมควร แต่พวกเขาจะออกมาคอมเมนต์หลังจากที่ทราบเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวลองไปรับฟังกันดูเลยครับ โดยแฟนบอลคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกในเรื่องนี้ว่า นี่มันถือว่าเป็นข่าวดี แน่นอนว่ามันยังมีจุดที่เกมรับของเขายังคงหลวมไปเล็กน้อย แต่เหนือสิ่งอื่นใด บุญจังคือแบ็กซ้ายคนสำคัญของมารินอสในตอนนี้ ผมจะเฝ้าดูการทำงานของเท้าซ้ายปีศาจในฤดูกาลหน้า ส่วนคนต่อมาก็แสดงความคิดเห็นต่อข่าวนี้ว่า นี่มันดีมาก เขาต้องลงเล่นในสภาพที่เหนื่อยล้ามาตลอดทั้งปี ในยามตั้งรับมันจึงมีหลายเกมที่มันดูยากสำหรับเขา แต่ถ้าเขามีร่างกายที่สด เขาก็น่าที่จะทำได้ดีกว่านั้นอีกสักหน่อย ฉันจะรอคอยดูเขาในปีหน้า ส่วนคนต่อมาได้มาคอมเมนต์ว่า ฉันกังวลว่าเขาจะจากไปเพราะว่ามีข่าวลือมากมายและเราก็ไม่ได้เล่นใน เอ ซี แอล ในปีหน้า แต่ในตอนนี้ฉันรู้สึกยินดีมาก ขอบคุณที่เลือกอยู่กับเราต่อไป บุญจังยังคงมีความจำเป็นสำหรับมารินอส ส่วนคนต่อมานี่ไม่ได้มาคอมเมนต์แบบเฉพาะเจาะจงถึง Theerathon นะครับ แต่เขาได้มาแสดงมุมมองถึงนักฟุตบอลชาวไทยว่า มันเยี่ยมที่มีผู้เล่นไทยถึงสองคนที่พิสูจน์ได้ว่ามีระดับเหนือกว่าธรรมดาในเจลีก ถ้ามีผู้เล่นไทยมาเล่นที่นี่กันมากขึ้น ทีมชาติไทยเองก็จะยกระดับสูงขึ้น ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ผู้เล่นทีมชาติไทยนั้นเป็นลูกศิษย์ของอากิระนิชิโนะ ดังนั้นผมสงสัยว่าเขาชอบญี่ปุ่นเพราะว่าเรื่องนั้นหรือเปล่า ส่วนคนต่อมาก็ได้แสดงความรู้สึกต่อข่าวนี้ว่า นี่มันเป็นความน่ายินดีอย่างมากสำหรับแฟนบอลของมารินอส เขาเป็นผู้เล่นที่ขาดไม่ได้ในวันนี้ของมารินอส Theerathon ฉันจะสนับสนุนคุณต่อไป ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ด้วยการพาดพิงไปถึงอีกหนึ่งผู้เล่นทางฝั่งซ้ายของทีมโยโกฮาม่าครับว่า เราก็มีทาคาโนะที่ก็เป็นผู้เล่นที่ดี แต่ท้ายที่สุดแล้วก็คือบุญจัง ขอบคุณนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกว่า ฉันยินดีที่เขาได้ออกมากล่าวแบบนั้น เพราะมันทำให้โล่งใจจากข่าวลือที่ว่าเขาจะกลับไปเล่นในบ้านเกิด ขอบคุณนะ ขอบคุณนักเตะต่างชาติที่เอ็นดูมารินอส แล้วเรามาสู้ไปด้วยกันในปีหน้า ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า ผมยินดีที่ผมจะยังคงได้เห็นซ้ายปีศาจที่นี่ต่อไป ส่วนแฟนบอลสาวของมารินอสคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความยินดีว่า บุญจัง ฉันปลื้มใจมากเลย ขอบคุณค่ะ ซึ่งคำว่าขอบคุณค่ะตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้พูดเองนะครับ แต่ว่าเธอได้พิมพ์ออกมาแบบทับศัพท์เป็นภาษาญี่ปุ่น ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกต่อข่าวนี้ว่า ฉันจะมีความสุขอย่างมากเลย ถ้าเรื่องนี้ของ Theerathon มันเป็นความจริง ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า บุญจัง ขอบคุณครับ ผมจะซื้อเสื้อแข่งของคุณในฤดูกาลหน้า ในขณะที่คนต่อมาก็กล่าวว่า ฉันรู้สึกโหยหาบุญจัง และคงไม่รู้ได้แน่ชัดจนกว่าเขาจะกลับมาสู่ทีมอย่างเป็นทางการ แต่ฉันจะมีความสุขอย่างมากถ้าเขายังคงอยู่ที่นี่ ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวไปถึงเหตุผลที่เขาคิดว่าน่าจะทำให้ Theerathon ตัดสินใจอยู่ต่อกับมารินอสว่า Theerathon นั้นเคยได้กล่าวเอาไว้ว่าเขาได้รับอิทธิพลอย่างมากจากฟุตบอลของบอสอังเก้ที่นี่ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงนักเตะไทยของเราด้วยความเป็นห่วงครับว่า ผมคิดว่ามันจะเป็นงานที่ยากในการเล่นให้กับทั้งมารินอสและก็ทีมชาติไทยในปีหน้า ดังนั้นผมต้องการให้คุณได้พักผ่อนให้เต็มที่ในตอนนี้ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ผมยินดีที่บุญจังนั้นยังคงอยู่ มันเป็นเหมือนอย่างที่ได้คาดคิดเอาไว้ ผมมองว่าฝ่ายบริหารได้มีการตัดสินใจในเรื่องของฤดูกาลหน้ากันเอาไว้แล้ว ส่วนคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมไปอีกว่า ผมคิดว่าบุญจังได้ตั้งใจที่จะสร้างความกระจ่างในเรื่องนี้บน เฟซบุ๊ก ของเขา เพราะว่าสื่อของไทยมีการรายงานว่าเขานั้นอาจจะย้ายออกจากทีมมารินอส ดังนั้นเขาจึงต้องการส่งข้อความให้แฟนบอลได้รับรู้กันก่อน ในขณะที่สโมสรเองก็น่าที่จะรู้ก่อนอยู่แล้ว และถึงแม้ว่าเขาจะสามารถเพิกเฉยต่อข่าวนี้ก็ได้ แต่ผมก็รู้สึกยินดีอย่างมากที่บุญจังนั้นใจดีสละเวลาช่วงพักผ่อนมาจัดการปัญหานี้ ที่ผมเองก็แอบสงสัยอยู่ชั่วขณะ ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ขอบคุณสำหรับการอยู่ที่นี่ต่อ แต่อย่างไรก็ตามบุญจังและก็แผงหลังของมารินอสมีความอ่อนแอในการป้องกัน ความแข็งแกร่งทางร่างกายของผู้เล่นอย่างฮาทานากะก็ยังไม่ทำให้สบายใจด้วยเช่นกัน ผมจึงมีความคิดว่าเราควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสามผู้เล่นในแดนหลังจะดีกว่า ส่วนคนต่อมาที่เป็นแฟนบอลของทีมโกเบได้มากล่าวว่า นี่มันเป็นเรื่องที่ดี ฉันเป็นกองเชียร์ของวิสเซล แต่ว่ามีความสุขมากที่จะได้เห็นบุญจังเล่นในเจลีกอีกครั้ง ส่วนแฟนโยโกฮาม่าคนต่อมานี่ได้มองว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยที่เราจะได้ผู้เล่นที่เหมาะสมกับแท็กติกการเล่นของมารินอสเป็นอย่างมาก โดยที่ไม่ต้องใช้โควต้านักเตะต่างชาติ ผมคิดว่าทาคาโนะเองจะถูกพิจารณาให้ขึ้นไปเล่นเป็นทั้งปีกแล้วก็แบ็คด้านข้างในฤดูกาลหน้า ดังนั้นธีราทรจะต้องไม่ย้ายออกไปที่ไหน ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงธีราทรอีกว่า ฉันอยากที่จะให้คุณทำงานให้หนักกับทาคาโนะในปีหน้า จงทำมันให้ดีที่สุด ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงแบ็กซ้ายชาวไทยของเราว่า เขาเป็นผู้เล่นที่พึ่งพาได้เป็นอย่างมาก ฉันต้องการให้เขาได้กลายเป็นตำนานของมารินอสเช่นเดียวกับดูตรา ร่วมกับผู้เล่นอย่างมาโกส ติอาโก และก็เอริก ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า เพื่อนของผมที่เป็นแฟนบอลของมารินอสยังคงรักดูตรา และก็ยังคงสวมเสื้อแข่งของเขามานานหลายต่อหลายปี บุญจังนั้นเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งเป็นอย่างมาก ที่ได้ทำให้เพื่อนของผมพูดออกมาว่า เขาจะซื้อเสื้อแข่งของธีราทรในปีหน้า มาที่แฟนโยโกฮาม่าคนสุดท้ายในคลิปนี้ที่เขาได้มาคอมเมนต์หลังการโพสต์ในครั้งนี้ของนักเตะไทยของเราว่า ผมยินดีที่ธีราทรยังคงอยู่กับทีม และก็ยินดีด้วยที่เขารักมารินอส มันมีแค่นักเตะอย่างดูตรา ยูซังชุน และก็ธีราทรเท่านั้น ที่เป็นผู้เล่นด้านข้างชาวต่างชาติที่ยอดเยี่ยมของมารินอส ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากประเทศญี่ปุ่นที่ผมได้เก็บมาอัปเดตให้ได้รับทราบกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีอย่างมากที่จะยังคงมีนักเตะไทยของเราอย่างน้อยถึงสองคน ที่ยังคงโลดแล่นอยู่ในลีกระดับท็อปของเอเชียอย่างเจลีกกันต่อไป แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้ว และกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ